สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเดินทางกลับขอนแก่นจ้ะพี่น้อง ฮอดชุมแพก็เลี้ยวซ้าย บ้านยาย สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้งต่างประเทศ เมืองไทย สปป.ลาวเฮาจ้า เพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า เพื่อนยูทูบเฮา เข้าปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมันก่อนจ้ะ เข้าเซเว่นเติมโทรศัพท์นำยายก็ได้ บ่ได้เติมเงินหลายมื้อแล้วจ้ะ ว่าไปบ้านจากนี่กับเพื่อนๆ ทักทายกับเพื่อนๆ งั้นเข้าเซเว่นจะเข้ากัน ตี 5 กว่านี่แหละค่ะพี่น้อง ยายออกแต่เช้า ฮอดบ้านเฮาก็ 2 โมง 3 โมงเช้านี่แหละ ยายเอาวิวข้างสะพานให้เบิ่งจ้ะ พิษณุโลกเจริญหลายแล้ว เพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ กลับบ้านจัก 4-5 มื้อก่อนค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ ทักทายแต่เช้าจ้ะมื้อนี้ เลยเช็คใหญ่ มีเช็คใหญ่ เช็คกลาง ฮอดเช็คกลางแล้ว บ้านเช็คกลาง ถ่ายวิวข้างทางให้เบิ่งจ้าพี่น้อง แม่นไปกินข้าวงายบ้านพุ้นละจ้า ยายก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามยายต่อมนะจ้า เก็บวิวข้างทางให้เบิ่งจ้าพี่น้อง แดดออกละ หนาวหนาว มือยายด่างหมด
ปิดแอร์ไหมยาย
ฮะ
ปิดแอร์ไหมครับ
ปิดแล้ว ปิดแอร์แล้วยาย
<coughs>
มากินข้าวงายบ้านว่าซั่น กำลังหิวแล้วเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ย่านมันปั้นกินตอนใดบุ พ่อใหญ่พาจอดกินหม่องใดบุ ข้าว เอิ้น เคยกินแต่เช้าแล้วเนาะ
6 โมง
6 โมงลางมื้อยายก็กินแล้ว ทั้งกินทั้งเฮ็ดของขายพี่น้อง ฟ้าวทำเวลาเนาะ ค้าขายก็ได้ เอาแบบนั่งกินบ่ได้ ทั้งกินทั้งย่างทั้งเฮ็ด ยายท่านนี่เป็นกระเพาะ
ก็ปานนั้นยังเป็นสารบาดเลย
อันนั้นยังเป็นสารบาด อันนั้นมื้อก็ได้ ไปขายของ เป็นสารบาดนะ มาฮอดห้องนอน แล้วฮอดนครไทยแล้วจ้ะพี่น้อง แจ้งจ่างป่างแล้วบัด ติดไฟแดง ทางเข้าไปเลี้ยวซ้ายนครไทย จ่างป่างแล้วจ้า แจ้งแล้วจ้าพี่น้อง แจ้งแล้วค่ะ น้ำหมอก หนาวแล้ว หนาวแล้วบัดนี้ แดดตะเว็นกำลังขึ้น เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง หมอกกำลังลงหลังภู หลังเขาพู้น มาตั้งแคมป์ขายของกัน เข็กน้อยเข็กใหญ่ นี่เข็กกลางอยู่เนาะ เข็กน้อยบ่ทันฮอด ข้าวเขาเจ้าปลูกเป็นหมากดีดี เป็นเม็ดดีพี่น้องเอ้ย มีแต่ฮวง ป่องของน้องแจ้งแน่งอยู่ข้างทาง ยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิ่งหนึ่งหั่น แล้วสิมีอีกไหมบ่ เพิ่นเฮ็ดข้าวอยู่เทิงภูเพิ่นก็ได้กินข้าวเมี่ยง ตรงนี้บ่มีข้าวเนาะ นี่บ่ได้เฮ็ดข้าว โอ้ย เฮ็ดอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ย ข้าวเด้น่ะจ้ะ ข้าวเด้น่ะ เหลืองๆ นั่นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด ตาสะออนเฮ็ดข้าว เทิงโลนเทิงข้าว พุ้นน่ะ แดงใจวายเหลืองเอ้อเฮ้อ บ่แม่นแดงดอก เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่ ป๊าด สะออนค่ะ พุ้นอีกไหมพี่น้อง เทิงพุ้นข้าวเด้น่ะ หมากข้าวพุ้นน่ะ เหลืองๆ น่ะจ้ะ เทิงข้าวน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด เขาเจ้าเฮ็ดข้าว ได้กินได้ขายนี่ เด็กน้อยเด็กใหญ่พุ้น เทิงๆ พุ้นจ้ะ ข้าวเด้พี่น้อง พุ้นก็แม่นพุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้นน่ะ แต่หมากข้าวสะออนเนาะ เทิงภูเทิงเขาเพิ่นก็ได้กิน ปลูกข้าว อ่อนปลูกข้าวนำเขานำโลน เพิ่นน่ะได้กินเนาะ โอ้ สะออน วิถีชีวิต อัน เพิ่นอยู่ คนเขาคนม้งเนาะ นั่นเขียวๆ นั่นก็ที่แม่นข้าวล่ะหั่น บ่ทันได้เห็น กำลังงาม กำลังมานน่ะมั้งซิเนี่ย ยอมหอมแฮมๆ น่ะพี่น้อง ข้าว เห็นบ่ เห็นบ่จ้า อ่อนเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทางบ้านเฮาจ้าน อยู่หลงอยู่นั่นต้องไถต้องคาด ต้องมีน้ำเนาะ บ้านเฮาเนี่ยก็แม่น ป่านี่ก็แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ข้างทางนี่ เนี่ยข้าวจ้ะ ข้าว นี่จ้า นี่ ป๊าด สะออน เลาะฮั้วเลาะเฮือนเขาเจ้าปลูกบ้านอยู่นำ หยอดข้าว หยอดข้าวไฮ่ นี่เข็กน้อยจ้ะพี่น้อง เข็กน้อย บ้านเข็กน้อย ประตูเข้าบ้านหมู่บ้านเพิ่นเนี่ยจ้ะ คนเขาอันม้งเพิ่น ดอกไม้ก็สวยงามแท้ๆ ข้างทาง ลายตาแน่นิดหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ลายตาแน่เด้อจ้าเด้อ เบิ่ง ธรรมชาติ เพิ่นเฮ็ดข้าว บ่นาบ่หลงเพิ่นก็ได้กินเนาะ สะออน วิถีชีวิตพวกม้งเขาเจ้าเพิ่น เพิ่นน่ะ วิวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ให้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ทั้งคนเก่าคนใหม่จ้า ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า